สมองสุดอัจฉริยะของเฮาเนี่ย เปิ้นฮ้องว่ามันบ่ใจ้ก้าสมองของเฮานะแต่มันกลายเป็นเหมือนกับตัวของเฮาอ่ะเป็นพลังงาน ถ้าเกิดว่าเอากล้องที่มันเป็นกล้องที่จับพลังงานมาเอามาจับที่ตัวเฮานะมันจะฮู้เฮาจะฮู้เลยว่า ทั้งสมองทั้งตัว ในตัวเฮาอ่ะในตัวมนุษย์ของคนเฮาเนี่ยมันจะมีคลื่นอยู่ เออในสมองของเฮาเนี่ยก็จะมีคลื่นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งคลื่นที่มันส่งไปยังจักรวาลนี้อ่ะตลอดเวลาเนี่ยที่เปิ้ลฮ้องว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนี่ยเฮากำลังเชื่อมต่อกับจักรวาลนี้ ด้วยคลื่นหรืออารมณ์และความรู้สึกหรือความคิดที่เราส่งออกจากสมองของเฮาบอกว่าสมองของเฮาจะคิดคิดดีหรือคิดบวก คิดลบหรือคิดบวกเฮาก็จะดึงดูดสิ่งนั้น มันยิ่งเฮาส่งอารมณ์ความรู้สึกที่ มันมันรุนแรงอ่ะอีลูกอีหลานเฮ้ย เช่น หัวเสียงุดงิดหัวเสียอารมณ์เสียปี๊ดแตกแบบรุนแรงมาก อารมณ์ความรู้สึกแบบปี๊ดแตกรุนแรงด่ากราดอีนะ ถ้าเป็นภาษาเหนือเป็นใจคำว่าหุยหุยขึ้นตั้งอย่าอันเนี้ยมันจะรุนแรงมากซึ่งอานุภาพของมันอะความสั่นสะเทือนของมันอะ จะรุนแรงนะไปดูดเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกที่เราส่งออกไปอย่างเงี้ยได้รุนแรงแล้วก็รวดเร็วมากๆเลย ตรงกันข้าม ถ้าเราอยากจะดึงดูดเรื่องดีๆเราส่งอารมณ์และความรู้สึกดีๆแบบอารมณ์รุนแรงแต่เป็นรุนแรงด้านดีนะ เช่นอ้า รู้สึกว่าชีวิตกำลังจะดีขึ้นนับตั้งแต่นี้ต่อไป โอ้ยวันนี้เงินเข้าแต่เช้าเลยหูสึกเลยว่ามันจะเข้ารัวๆนะว้ายดีใจดีใจ นี่คืออารมณ์รุนแรงเกี่ยวกับเรื่องดีๆเก็ตกับเจ้าเปิ้นก็จะสั่นสะเทือนอะเออ คลื่นในหัวสมองของเราในความคิดอารมณ์และความรู้สึกของเราหรือทั้งตัวเขาเนี่ยมันก็จะสั่นสะเทือนส่งคลื่นออกไปยัง โลกใบนี้จักรวาลนี้เพื่อไปดึงดูด ไอ้อย่างที่มันมีความถี่คล้ายๆกันนะว้ายเงินเข้าไอ้ชีวิตดีๆเงินทองหาง่าย เงินทองถาโถมหรือจะเอาชีวิตเฮงซวยห่วยแตกยิ่งส่งอารมณ์รุนแรงออกไปมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งส่งความรู้สึกนี้ไปดึงดูดเหตุการณ์แบบนั้น รุนแรงรวดเร็วเช็คเช่นเดียวกันกลับเข้ามาเป็นชีวิตเฮาเฮาเหมือนเปิ้นฮ้องเหมือนบูมเมอแรงอะเฮาคือแม่เหล็กแม่เนาะเฮาส่งอะไรอย่างออกไปปุ๊บมันจะย้อนกลับมายังขั้วเพราะเฮาคือเสาสัญญาณหลักเฮาคือขั้วแม่เหล็กขนาดใหญ่ส่งอะไรอย่างออกไปปุ๊บมันจะย้อนกลับมาจะอันส่งอะไรอย่างออกไปปุ๊บมันจะย้อนกลับมาจากอันมันคือกฎข้อหนึ่งของกฎจักรวาลที่ว่าที่ชื่อว่ากฎแห่งการสะท้อนกลับเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฮูแล้วมันก่อว่าเราจะส่งอารมณ์และความรู้สึกแบบไหนออกไปแล้วมันจะดึงดูดได้รวดเร็วอะรุนแรงอะ เออ เลือกเอาว่าจะส่งอารมณ์ดี ด้านดีรุนแรงหรืออารมณ์ด้านลบแบบลบรุนแรง เลือกเอาว่าเราจะมีชีวิตที่ดีดีหรือชีวิตที่โคตร แย่เฮาเท่านั้นคือคนส่งคลื่นสัญญาณนี้ออกไป เราเท่านั้นคือคนกำ